ตัวเดียวแขนๆเลย เก้าสามเนาะค่ะ บ่มีล่างแล้วก็บ่มีกองยาวเนาะค่ะ บอกว่าข่อยเก่งมาเลยเดี๋ยววันนี้ ฮะ บ่ค่อยไหลเลยมื้อนี้
มันจะห่างๆกันห่างๆ
มันมันบ่ค่อยไหลแม่ก็สิว่ามันเป็นตื้นๆอะไรล่ะ
ไกล
แบบ เออ ที่เสียงดังโอเคโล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 
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่เขามารับชมเนาะค่ะหรือว่าเขามาอ่าเบิ่งช่อง YouTube เนาะค่ะหลายๆช่องมื้อนี้เนาะค่ะอ่าตัวแต้วเองเนาะค่ะแล้วก็แม่ล่างพ่อปู่หลวงอุดม ได้มาร่วมพิธีเนาะค่ะก็คือการแก้บนเนาะค่ะ อ่าแต้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่มารอต้อนรับเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของ อ่าแม่ล่างปู่อุดมหรือว่า เอฟ ซี ของแต้วเองเนาะค่ะกราบขอบคุณหลายๆแล้วก็ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่อ่ามาเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นขนมจีนบ่ว่าจะเป็นโรงทานเนาะค่ะหลายๆอ่าหม่องเนาะค่ะ ก็ตัวแต้วเองเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ อ่าแต้วได้มาอ่าแก้บนเนาะค่ะก็คือศาลตาจันตาเซ่อยู่ที่หลักกิโลของเฮาเนาะค่ะ ก็ขอให้งวดนี้เนาะค่ะขอให้เป็นงวดที่สามก็ขอให้แตกสามตัวตรงและสองตัวตรงเนาะค่ะ อ่าปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะก็เหลือตั้งแต่ของตัวแต้วเองเนาะค่ะ มานี่ อ่าจังตาจันไปเซเอ่อตาเซ่เนาะค่ะไปเข้าความฝันเนาะค่ะก็คือเก่าส่วนมากตัวเลขของแต้วนี่สิบ่มีการว่าคำนวณเนาะค่ะสิมีตั้งแต่ ความฝันแล้วแต่เพิ่นสิไปเข้าฝันเฮาเนาะค่ะ อ่าตัวเลขของแต้วเนาะค่ะมื้อนี้จังอ่า ก่อนแต้วสิมาเนาะค่ะอ่าพวกพี่ๆเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ไปทำข่าวอยู่บ้านเนาะค่ะแต้วก็ได้ไปจับปิงปองให้เนาะค่ะจับปิงปองได้ก็ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเนาะค่ะก็ได้ออกเลขเล่าไปแล้วเนาะ อันนั้นก็คือเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะก็ บางท่านก็บอกว่าน้องแต้วนี่ปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะแต่อย่าไปหลงเชื่อเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นั่นก็ คล้ายๆก็มีเพจปลอมหลายแม่ค่ะคำว่าอ่า อย่าเข้าไปกดลิงก์เด้อค่ะเพราะว่าอ่าแต้วบ่ทันได้ปล่อยตัวเลขเนาะค่ะ เพราะว่าบางท่านดราม่ามาว่าน้องแต้วนี่ปล่อยตัวเลขแล้วเนาะค่ะแต้วบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะเพิ่งจะปล่อยคือมื้อนี้เนาะค่ะคือมื้อแรกค่ะที่แต้วปล่อยตัวเลขให้เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะที่ตาจันตาเทไปให้ตัวเลขเนาะค่ะเป็นเป็นความฝันเนาะค่ะ เมื่อนั้นเนาะค่ะแต้วจับปิงปองได้เนาะค่ะแต้วจับปิงปองได้ห้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะ ห้าเก้าเจ็ดเราตาจันตาเซ่ของเฮานะคะเพิ่นไปเข้าฝันแต้วเพิ่นให้ ศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์เก้าสาม
เรียงเป๊ะเลยข้างหลัง
จับปิงปองได้ก็คือห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดกับศูนย์เก้าสาม
ค่ะคือมื้อนั้นเนาะค่ะแต้วอ่าก่อนที่แต้วเอาเอามาเนาะค่ะ เป็นหยังคือได้มาปล่อยอ่าเลขปิงปองที่อ่าแต้วจับเนาะค่ะแต้วก็มีความมั่นใจอ่า ก็คืออ่าเพิ่น เพิ่นไปเข้าฝันแต้วเนาะค่ะ เพิ่นไปเข้าฝันแล้วแต้วก็ อ่าแต้วก็ฝันดีเนาะค่ะแต้วฝันว่ามีแต่คนเอาสิ่งเอาของไปให้เนาะค่ะตั้งแต่มื้อจับปิงปองเนาะค่ะแต้วก็เลยเอามาปล่อยแต้วก็เลยเอามาปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะก็คือห้าเก้าเจ็ด ตาจันตาเซ่ของเฮาไปบอกก็คือศูนย์เก้าสามค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินปานไหนนะ สามหาเก้าเจ็ด
ได้ยินบ่พี่น้อง โอ้ทางหลังบ่ได้ยินได้เนี่ย
อ่ะน้องแต้วเขียนบอก
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเขียนก่อนกัน
อ๋อเขียนแล้วบอกโอเคโอเค
จับจับปิงปองวันนั้นเดี๋ยวให้พี่มากัน
เขียนเลยเขียนเลย
จับปิงปองวันนั้นได้ห้าเก้าเจ็ด
อ๋อเพิ่นมาได้ยิน มันมั่นใจเนาะมันเป็นเลขปิงปอง ห้าเก้า
โอ้ยพุ่นน่ะสามใบพุ่นน่ะน้องแต้วบอกคนนึงอยู่ทางหลังเด้อน้องแต้วพุ่นลอตเตอรี่มาถึงแล้วเอาผู้ใดสิเอานั่น
ค่ะแล้วก็ศูนย์เก้าสามค่ะเพิ่นไปให้เด้อค่ะตายันตาเซ่ของเฮาไปให้ศูนย์เก้าสาม
ตรงๆเลยบอกศูนย์เก้าสามบอก
ค่ะ
เอออ่ะ
แล้วก็สองตัวเนาะค่ะ
จะเอาให้ไปบอก
สองตัวนี่ เขียนไว้พร้อมได้เพิ่นไปบอกเป็นตัวยันลืม เพิ่นไปให้ก็คือ อ่าห้าสาม
อืม
ค่ะห้าสามแล้วก็ จะมีเจ็ดห้า เจ็ดห้านี่คือเป็นเลขที่แต้วมักเด้อค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะมีมีซ้ำนั่นแหละค่ะโอ้แล้วก็ยังก่อมื้อนี้เนาะแม่นบ่แต้วได้จุดไอ้จุดธูปเนาะ จุดธูปได้ศูนย์ไอ้เอียก็เก้าบ่ เก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขแต้วก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะ
โค้งนะครับผมตัวมักตัวชอบ
ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิวงกลมให้จักตัวหนึ่งก่อนเนาะค่ะ จ้าเอาไว้มื้อสุดท้ายนำ
เอาอยู่ไปก่อนนี่ ได้ล่ะ ได้ยัง
ยังว่าว่าอยู่
อ้าว น้องแก้ววงกลมเลย
เอาขอแข็ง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 
เตรียมจดกันเลย
ตัวเดียวเขียนๆเลย เก้าสามเนาะค่ะ
โชว์โชว์โชว์ครับ ห้าเก้าเจ็ดตัวเลขจับปิงปอง
กล้องกล้องกล้องบังกล้องด้วยครับเด้อออกมาไหว้เอาครับไหว้เอา
เก้าสาม
ต้องเอากล้องยับออกไปครับซูมเอาซูมเอา
ห้า
ก็คืออย่ากดลิงก์เข้าไปเนาะค่ะคำว่าน้องแต้วเรือโบราณแล้วก็อ่าน้องแต้วหลักกิโลเฮียนเนาะค่ะ เพราะว่านั่นบ่แม่นบ่แม่นตัวจริงของแต้วเนาะค่ะอย่าไปหลงเชื่อแล้วก็อย่าไปกดลิงก์เขาเด้อค่ะของแต้วน่ะมีตั้งแต่ไลน์แล้วก็เบอร์โทรโดยตรงเนาะค่ะ แล้วก็อย่าไปหลงโอนเงินให้เขาเพราะว่าอ่าท่านที่สมัครอ่า ขอแต้วมาเป็นหมู่นี่คือบ่ให้เสียจักบาทเนาะค่ะ
ได้ยังหัวหน้า อ่ะหัวหน้า มาตั้งพี่ไหนหัวหน้า นี่ไง ก็นี่แหละที่ชอบ
ตัวเลขนะคะตัวเลขมื้อนี้เนาะค่ะ อ่า
ลืม
<laughs> อาจับปิงปองได้ห้าเก้าเจ็ด แล้วก็เก้าสามเนาะค่ะตาเซตาจันให้แต้วก็คือศูนย์เก้าสามแล้วก็ห้าสาม ตัวเลขที่แต้วชอบก็คือเจ็ดหาตัวเดียวเนาะค่ะ
อืม
เลขถูกปูที่แต้วจุดมื้อนี้เนาะค่ะได้เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
เอาขอบคุณน้องแต้วครับผม
จ้าก็ขอให้ เอฟ ซี เดินทางโดยปลอดภัยเนาะค่ะขอบคุณหลายๆที่มารวมเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้สามเนาะค่ะ
โอเค